ผมอยู่นี่เลยป้าบุ๋มอยู่เลย หา โอ้ยเทเลย โอ้ยตายตายตาย ป้าเองค่ะน้องกินนมไหมลูก น้องจะกินนมไหมน้องเบ่งอือหรอหรือน้องเอาอะไร จุ่มว่าแน่เลยโอ้ชูชูชู อ่ะกินนมไหมคะน้องกินนมน้องหิวนมน้องเงยหน้าเนาะโอเค อืมหลับหลับลูกหลับหลับนะหลับหลับหลับโอเค อืมหลับหลับลูกหลับหลับนะหลับหลับหลับ ป้าจะแต่งหน้าเนอะ <laughs> อืมป้าไม่ป้าหน้าสดเลยลูกเอ้ย แล้วป้าจะได้แต่งหน้าไหมลูกเอ้ย นอนกินบนที่นอนได้ไหมคะ อ่ะน้องนั่งนั่งกิน อ่ะโอ้โหตาแป๋วแล้วแย่ละ ซวยละอ่ะน้องกินน้องน้องกินนะ เสียงหมาที่ไหนวิ่งอีกอะ อ่ะ ลูกพี่เหรอ ได้ไหม ขอเป็นลูกพี่ได้ไหมล่ะ เดือนประมาณเดือนนิดๆค่ะหลับหลับหลับ หลับนะ มีเธอนอนนะ หลับเถอะนะ นอนนอนนอน Baby shark จุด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  baby shark จุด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  ไม่หลับว่ะ เลิศเลยพี่จุ๋ม หอ ชัดจืดจืดดืดจืดจืดดืดจืดจืดดืด Baby Shark จืดจืดดืด แล้วแม่แม่ว่ะป้าให้พักไงพักก่อนแป๊บนึงไงลูก ฮะ พักนมป้าไปดูในคลิปใน TikTok มาเขามีให้พักนมได้ข้างๆปากเวลาเราพักอะ นึกออกปะ ฮะ แล้วน้องกินนมแล้วป้าก็ต้องเอาน้องเลอดิ ใช่ไหม อุ้ยคุยแล้วคุยอยากอยากคุยใช่เออเออเอ๊ะ ฮะ อืม เอ๊ะ ใครอะป้ามาอีกแล้วเหรอเช้าตื่นมาก็เจอป้าอีกแล้วเอ้ยไม่มันเย็นแล้วค่ะ เย็นยังคะ โอ้ยเลอแล้วเก่งจังเลยน้องนั่งแล้วน้องเลอเลยน้องเก่งฝุดๆเลย น้องเก่งฝุดๆเลย น้องยิ้มเหรอลูกแล้วป้าจะแต่งหน้ายังไงอะคะ น้องจะหลับไหมลูก น้องไม่หลับหรอคะน้องแลบลิ้นปิ้นตาใส่ป้าทำไมอะคะ น้องยิ้มให้ป้าเหรอคะ น้องยิ้มให้ป้าเหรอคะสวัสดีค่ะ เป็นยังไงคะวันนี้อาการมันเป็นยังไงเล่าให้ป้าฟังสิ เล่าให้ป้าป้าฟังสิป้าบุ๋ม น้องไม่น้องไม่นอนแล้วค่ะ สวยแล้วค่ะป้าจะได้แต่งหน้าไหมคะไปไหมคะดูจุดหล่อดีกว่าไปน้องดูจุดหล่อนะ หลับแล้วหลับแล้วน้องดูจุดหลอกนะน้องดูจุดหลอกไหมคะ น้องอ้าปากค่ะน้องน้องจะหลับแล้วลูก น้องกำลังตาหลีแล้ว โอ้ อืม อุ้ยอุ้ยเด็กตด น้องตด น้องตด น้องตดหน้าไหลไม่ได้ลูก น้องตดหน้า น้องตดหน้า น้องตดแรงอ่ะ นี่เธอตดหน้าร้ายแรงมากเลย เอาน้องน้องตดเลย ใครได้ยินเสียงตดบ้าง ใครได้ยินเสียงน้องตดบ้างน้องตดแรงฝุดๆเลยอ่ะเบ่งเอือเอาเบ่งเลย เบ่งอ่ะเดี๋ยวป้าเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ป้าเปลี่ยนเป็นเอาเบ่ง เออ เออ เออเออไหมอันนี้กินไหมคะไม่กินเนาะ อืม ชัดลูกบิวจ้ากระไดค่ะไม่ใช่ลูกฉันเนาะ อืมเด็กตดไม่ใช่ลูกฉันเนาะ อืมเด็กตด ป้าไม่ว่าป้าไม่ว่า เรื่องใหญ่เรื่องโต อุ้ย น้องตด น้องน้องขี้ปะเนี่ย ยังไม่ขี้เอ๊ะเก่งมากเก่งมากอะ ปากสั่นเนาะ สบายไหมอย่างเงี้ยสบายไหม อืดแตกแน่ไม่เป็นไรอืดได้สบายไหมท่านี้สบายไหม สบายอืม น้องอืดได้ป้าไม่ว่านะ ป้าไปแต่งหน้าตัวรูได้ไหม แต่ป้าแต่งหน้าฝั่งนี้ไม่ถนัดอะดิ หืม อุ้ย ป้าว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างละใกล้ละ สบายไหม ทุกคนแป๊บนึงนะคะ สบายไหมไม่หรอ เบ่งไหมเนี่ยอันนี้เบ่งไหม อันนี้เบ่งไหม พยายามเบ่งอยู่ ท่าไหนที่เขาจะสบายเนี่ย ฮะ ท่าไหนที่เขาจะสบาย ป้าว่าน้องเยี่ยว น้องเยี่ยวแล้วใช่ไหม ใช่ไหม ป้าบุ๋มรู้ได้ยังไงว่าน้องฉี่ น้องฉี่แล้วอุ้ยตดตด ไม่รอด ทำหน้า ทำหน้าเจ้าเล่ห์ด้วย เฮ้ยป้ารู้แล้ว ป้ารู้เลยว่าน้องทำอะไรน้องไม่ต้องกินแล้วแหละ โอเค โอเค มันออกหน้าสุดๆเลยพี่แทนสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะปากสั่นเหรอคะปากสั่นนั่นฟินเหรอคะ อืม เด็บดินแต่ แฉะยัง ป้าเปลี่ยนแพมเพิร์สให้เอาไหม อืม เอาไหมคะ หรือน้องเมานมอยู่ โอ้ เอ๊เฮ้เฮ้ ป้าว่ามันไม่ใช่ว่ะ ป้าว่าป้าเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ไหมน้องฉี่ พาดบ่าดูป้าว่า เดี๋ยวป้าเขาแอบมองไปออกมาข้างในดีวะ นิดหนึ่งว่ะ